อันนี้มันก็มีแต่ปัญหาอันนี้มันก็มีแต่ความทุกข์ บ่เป็นแต่ทุกข์ก็ทุกข์ บ่เป็นแต่ยากก็ยาก บ่เป็นแต่มีปัญหาก็มีปัญหาบ่เป็นแต่เดือดร้อนก็เดือดร้อนเป็นหยัง เพราะว่ามันมองสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องอะไรที่แบบ เป็นลบ เป็นเรื่องที่แบบเกินไป ทั้งที่บางสิ่งบางอย่างมันมันยังไม่เกิดขึ้น เป็นอะไรที่น่าสงสารมาก บางทีคนที่เขาทุกข์กว่าเราคนที่เขาแบบลำบากกว่าเราเขาก็ไม่ทุกข์ขนาดนั้น แต่ว่าเฮาเนี่ยบางทีมันบ่ได้ทุกข์ขนาดนั้นแต่มันทุกข์หลายกว่าเขาอีก ย้อนความคิดย้อนบ่มีธรรมะ ในจิตในใจเฮานี่ล่ะ มันเลยเหตุให้เฮาแบบ ไม่น่าทุกข์ก็ทุกข์ ไม่น่าที่จะเดือดร้อนก็เดือดร้อนไม่น่าจะมีปัญหาก็มีปัญหา เพราะเราไม่ได้ศึกษาให้เกิดปัญญา เพราะเราไม่ได้พัฒนาให้มีธรรมะ ชีวิตเราก็เลยอยู่กับปัญหานั้นอยู่กับความทุกข์นั้น ชีวิตเราก็เลยไม่สามารถที่จะนำตนให้เกิดความสุขให้เกิดคุณค่า หรือว่านำพาให้พ้นทุกข์